มีชีวิตอยู่ บุคคลที่สามนายอโนไทยอเนกราบหรือดาวตลกน้องเต๋า ผู้วายชน ประวัติเคยทำการแสดงอยู่กับลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ได้สร้างบ้านสร้างรถสร้างฐานะสร้างหนี้สินให้กับครอบครัว ทำดีมาโดยตลอดต่อมาไม่นาน ได้เกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ทางญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง แต่แล้ว หมอสุดที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ยมบาลช่างใจร้าย มาฉุดร่างนายอโนไทยไป ท่านผู้มีเกียรติครับ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งช่วยยืนไว้อาลัยให้กับผู้วายชนสักหนึ่งนาทีครับผม เชิญนั่งครับ
ตายตายแล้ว ประกาศเชียร์ไง
บ้ามึงประกาศหน้าศพแล้ว
ไม่รู้กูเห็นนางเอกยืนด้วย
จะอยู่เลยตา
ไป
ย
ไอ้ใจกบ
ลง
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเรียก
ใครก็ได้ช่วย
เจ้าเรียก
แม่พนาย ไหน ไอ้นายมาช่วยแล้ว
เพื่อนเลยครับพี่น้อง
ไปเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เอา